ขอโทษคุณสุพนัทนะครับ สสสุพนัทมีนชัยนันท์ สสเขตอะไรนะ สสเขตเก้าเหรอ กรุงเทพมหานคร ที่ได้รับคะแนนเสียงสูงสุดเป็นระดับที่หนึ่งด้วยจำนวน ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสอง คะแนน กับพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล แล้วก็สนับสนุนคุณ แบงค์ ที่มีชื่อเล่นที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าแบงค์ล่ะครับ ผมกำลังจะนั่งอ่านอยู่ อยากจะทำคลิปตามที่คุณขอ เห็นคนบอกว่า ขอโทษแล้วก็จะถอนฟ้องให้ครับ ผมก็เลย มานั่งอ่านเนาะ มีคำขอบังคับอย่างนี้นะครับ ก็มีให้จำเลยยุติการใส่ความโจทก์ ด้วยการลบข้อความอันมีลักษณะเป็นการหมิ่นประมาทโจทก์ ออกจากโปรแกรมสื่อสังคมออนไลน์ TikTok ก็จะมีสาม Account ผมไปค้น Account นี้ ไม่มีบัญชีแล้วครับ ผมไปค้น Account นี้ ก็ไม่มีบัญชีแล้ว ผมไปค้น Account นี้ มันก็ไม่พบบัญชีอะครับ เลยไม่รู้ว่าจะให้ผมลบข้อความไหนบัญชีไหน อีกอันนึงให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์เป็นเงินจำนวน ห้า ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละห้าต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไป จนกว่าจำเลยจะชำระให้แก่โจทก์จนเสร็จสิ้น โจทก์ใช้คำว่าชดใช้ค่าเสียหายเนาะ แต่ว่าค่าเสียหายของโจทก์เนี่ยโจทก์บอกว่าโจทก์เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติคุณทางทำมาหาได้และทางเจริญของโจทก์เป็นอย่างมาก แต่บังเอิญว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โจทก์ไม่ได้ไปนำสืบครับว่าความเสียหายต่างๆเป็นอย่างไร ก็ ใครมีข้อมูลช่วยส่งให้ผมหน่อยครับว่าที่ว่าโจทก์เนี่ยซึ่งเป็นสสเนี่ยขาดช่องทางในการทำมาหาได้ครับ มันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วเสียหายไปอย่างไรพี่น้องประชาชนช่วยผมส่งข้อความนี้ให้หน่อยนะครับช่วยส่งข้อมูลมาให้ผมหน่อยครับว่าสสสุพนัทมีนชัยนันท์ที่ขาดช่องทางในการทำมาหารายได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่นอกเหนือจากความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะได้จ่ายค่าเสียหายให้ถูกนะครับ ต่อไปคือจำเลยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความในอัตราสูงให้แก่โจทก์ ต้องถามก่อนว่า ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความเนี่ย ตัวของโจทก์เองได้ จ่ายเนี่ยมาจากรายได้ส่วนไหน ถ้ามาจากความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีรายได้จากภาษีอากรของประชาชน ผมก็มีการเสียภาษีอยู่ครับ ผมไม่คิดว่าผมจะต้องจ่ายในส่วนนี้ เพราะว่าตัวสสศุภณัฐเอง ก็มีรายได้จากภาษีของประชาชน แล้วก็สุดท้ายครับ ให้จำเลยจัดการคืนชื่อเสียงของโจทก์ให้คืนกลับมาด้วยการเผยแพร่ข้อความ หรือโพสต์คลิปวิดีโอขอโทษโจทก์ผ่านโปรแกรมสื่อสังคมออนไลน์ TikTok ของจำเลย โดยตั้งค่าการมองเห็นให้เป็นสาธารณะในระยะเวลาไม่ต่ำกว่า สามสิบ วัน ก็ขอถือโอกาสนี้ ขอโทษคุณศุภณัฐนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้เลยครับ
Kung Fu fighting. Your mind becomes fast as lightning. Although the future is a little bit frightening, little bit frightening. It's the book of your life that you're writing. Life that you're writing. You are a natural. Why is it so hard to see? Maybe it's just because you keep on looking at me. The journey's a lonely one.